วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกๆ Wednesday นะคะ ทุกๆวันพุธนะคะ คุณครูจะพยายามคุณครูจะเก็บวันพุธไว้เป็นวันแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเลี้ยงและสอนเชิงบวกนะคะ เพราะว่าคุณครูอยากแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่คุณครูพบเจอสิ่งดีๆที่ครูรับรู้และก็เรียนมานะคะ วันนี้ที่คุณครูสัญญาไว้ใช่ไหมคะว่าคุณครูจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าคุณครูสอนคุณครูช่วยให้ลูกคุณครูพูดได้เร็วยังไง เพราะเขาพูดช้ากว่าเกณฑ์นะคะ มันก็มีแรงจูงใจหลายอย่างนะคะสำหรับเด็กที่เขาพูดช้า มันก็มีทั้งสภาพแวดล้อมแล้วก็ physical physical ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าการพัฒนาการตรงกล้ามเนื้อเราตรงนี้ของเขาอาจจะยังทำงานไม่ไม่เต็มที่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางอย่างก็คือเขาไม่ได้รับการ interaction หรือไม่ได้รับการโปรโมทพอนะคะ ส่วนลูกของคุณครูก็ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นมีพูดหลาย ๆ ภาษาแล้วเขาไม่แน่ใจว่าคนไหนพูดภาษาไหนด้วยอะไรนี้เขาก็เขาก็ confuse ได้นะคะ เขาก็จะไม่แน่ใจว่าฉันจะพูดเลยดีไหมหรือฉันไม่พูดเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้ ครูกุ๊กก็จะเจอบ่อยบางครั้งนะคะ กับเด็กที่เขาพูดเข้ามาโรงเรียนแล้วเขามีภาษาสองสองภาษาแล้วแรกๆเขาก็จะอายเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดภาษาอะไรกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ แล้วคราวนี้ก็ ก็มีอย่างนั้นนะคะ แต่พอเขาเริ่มกล้าแล้วเขาก็พูดได้เขาเราพอเราก็มีวิธีของเราอย่างเช่น คุณครูที่โรงเรียนครูก็จะมีถ้าเด็กที่เขาไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย คุณครูก็จะมีให้พ่อแม่ของเขาเขียนภาษาง่ายๆ อย่างสวัสดีขอบคุณไปห้องน้ำหรืออะไร ใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าเป็นภาษาของเขาเอง แล้วคุณครูก็จะพูด มันก็จะทำให้เขารู้สึกดีว่าเขาโอ้เราก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็พยายามช่วยเขา เขาก็อยู่ได้และปลอดภัยในที่ของเขาทำให้เขารู้สึก belonging ก็คือรู้ปลอดภัยในที่โซนที่เขาอยู่เขาสามารถพูดอะไรก็ได้เรียก freedom to speech นะคะ area ที่ให้เขามีสามารถคุยได้คุยอะไรเข้ามาเขามีความสุขได้ทำอะไรนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปนะคะ <laughs> ก็จะเห็นใน cover นะคะว่าคุณครูถือแก้วน้ำกับหลอดนะคะ แล้วมันจะช่วยเด็กได้ยังไงอะครู แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ มันจะช่วยเด็กๆ ฝึกให้เด็กๆ ได้พูดได้ยังไง ช่วยในเรื่องใดบ้างคือครูจะมีสองสองแบบนะคะ แบบที่ช่วยสำหรับบริหารตรงนี้ของเขานะคะ ตรงลิ้นตรงปากตรงอะไรของเขานะคะ เพื่อให้เขาได้ เพราะเด็กเล็กๆนะคะ เด็กที่มา foundation ก็คือเด็กที่ early early intervention ก็คือ early to early intervention ถ้าจะพูดเป็นสำเนียงอังกฤษจริงๆก็อย่างนี้นะคะ ก็เขาก็จะแบบเขาก็จะมาเราก็จะมาฝึกถ้าเราสอนไปได้เด็กที่เข้ามาในในโรงเรียนอนุบาลถ้าเข้ามาเร็วจริงๆนะคะพอเขาไปอยู่ปีสุดท้ายก่อนเข้าเรียนเขาจะพร้อมมากๆเลยค่ะ ถ้าเขาไม่มี physical เข้ามาเกี่ยวข้องเขาไม่มีแบบ เกี่ยวกับด้าน พัฒนาทางด้านร่างกายเกี่ยวข้องด้วยนะคะถ้าเพราะว่าสภาพแวดล้อมของเขาคือเขาจะมาเขาเขาจะเรียกเด็กที่เขามา เรียก nursery baby ก็คือเด็กที่เขาจะมาใช้เวลาส่วนมากของเขาเพราะว่าพ่อแม่ของเขาทำงานทั้งวันเขาจะมาใช้เวลาส่วนมากที่โรงเรียนนะคะ ส่วน ส่วนเวลาที่ที่อังกฤษนะคะไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยไหมแต่ที่อังกฤษเขาจะเช็คเด็กตอนสองขวบนะคะเรียก two year checks ก็คือสองขวบแล้วเขาจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะแล้วก็จะมาเช็คเขาจะมี health visitor ก็คือเขาจะมีพยาบาลสำหรับ เด็กเขาจะไปเขาจะมีเกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะ expertise ของแต่ละคนนะคะแบบมี expertise เขาเรียกอะไร ผู้เชี่ยวชาญนะคะจะไปจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะเขาจะมาเช็คเด็กสองขวบนะคะ แล้วลูกครูก็สองขวบแต่คุณครูก็รู้ว่าเขาเขามีความช้าแล้ว แต่ครูไม่บอกว่าเหตุผลอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็น confidential ตรงนั้นนะคะ ครูอธิบายมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเขาโตแล้วเขามาแชร์ได้นะคะ เขามาแชร์กับทุกคนได้ ก็ติดตามช่องคุณครูไปนานๆนะคะ ถ้าอยากถ้าอยากเจอเปิดตัวลูกสาวนะคะ ช่วงนี้ก็ดูคุณครูไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็ก็ก็คือ confidential confidential ของที่นี่ก็คือมันเป็นอะไรที่เราต้องเก็บไว้เป็นความลับบางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ มันออก on air ไม่ได้นะคะ <laughs> on air in three two one แต่คุณครู on air ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเก็บไว้ต้องเคารพสิทธิ์ตรงนั้นของเขานะคะ ก็เขาพูดไม่ได้ เขาพูดได้แต่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกสาวของครูสองปีแล้วพูดได้แค่คุณพ่อกับคุณแม่ อยากได้แล้วก็ชี้อืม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 ทางนั้น ครูใช้เวลาสองเดือน สองเดือนต่อเทคนิคที่คุณครูใช้กับเขาแล้วคุณครู เขาพูด แล้วหลังจากนั้นเขาพูดปลอ ไม่ถึงกับปลอแต่ว่าก็พูดเก่งมากมากมากตอนนี้นะคะ แย่งครูพูดแล้วค่ะ <laughs> คนที่ไม่รู้จักเขาจะคิดว่าเขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องการพูดเลย เขาคิดว่าเด็กคนนี้ไม่มีปัญหาในการพูดแม้แต่นิดเดียวเพราะคุณครูบอกว่าฉันต้อง test เขาทุกอย่างเลยฉันต้องไป test เขาทุกอย่างทั้งหูฟังทั้งตาอะไรคุณครูต้องไป test เขาหมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กเขาไม่พูด ทางนี้ที่นี่เขาจะประกบเลยเขาจะให้เราไป test ไปอะไรเช็คทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่มี physical problem แบบ physical ก็คือไม่มีแบบทางพัฒนาการทางด้านร่างกายมีปัญหา ถ้ามีแค่สภาพแวดล้อมเราก็จะช่วยแบบให้สภาพแวดล้อมของเขาส่งเสริมในการฝึกพูดของเขานะคะ คุณครูใช้ตอนคุณครูตอนลูกสาวมา ตอนคุณครูกับลูกสาวคุณครูนะคะ คุณครูใช้ คุณครูใช้วิธีเล่นค่ะเล่นบำบัดคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะคุณครูเป็นครูเล่นบำบัดนะคะ เล่นบำบัดด้วย ก็ คุณครูจะใส่น้ำนะคะเขาเรียก bubble painting นะคะ bubble painting ก็คือแล้วใส่น้ำแล้วก็ใส่สีลงไปนะคะ ถ้าเด็กคนไหนที่เขามีปัญหาเพราะเด็กบางคนเขาเขาอาจจะการ develop ของสมองของเขายังช้าอยู่นะคะ ถ้าหรือว่าเขาชอบ เรียนรู้ด้วยการทานหรือว่าการเคี้ยวหรือว่าการ taste อะไร เราต้องเปลี่ยนเราไม่ใช้สีปกติเราต้องใช้สีอาหารนะคะ สีผสมอาหาร หรือที่ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะเขาจะได้รู้จักการ taste ของของอาหารด้วย ก็คือใช้สีที่มาจากธรรมชาติ อย่างเช่น สีจาก curry curry เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ หรือสีจาก beetroot beetroot ก็สีสีเอาดอกอัญชันบ้านเรานะคะ เอามาผสมน้ำนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ในในน้ำแล้วก็ให้เด็กเป่านะคะ นี่จะช่วยให้แบบพอเขาเป่าแบบออกมานะคะ เขาก็จะมี แล้วเขาก็จะทำให้เขาบริหารด้านนี้นะคะ และถ้าเด็กเขาแบบแลบหูปิ้นตาอะไรสมัย ถ้าเด็ก baby นะคะ baby หรือเข้าไปตาม step step นะ แล้วจะสอนให้เขา blow raspberry ใช่ไหมคะก็อะไรเราจะสอนให้เขาทำในหลายหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าการหน้าตาอะไรจะทำให้เขาบริหารส่วนนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กบางคน นี่ประเด็นนะคะ เด็กบางคนที่เขาไม่ผ่านตรงนี้มา เขาก็จะไม่มีจุดนั้นค่ะ อย่างคุณครูนะคะอย่างคุณครูเด็กบางคนเข้ามาแบบเขามี background ที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมีปัญหา background เขาไม่มี interaction จากผู้ปกครองอะไรอย่างนี้ เราก็ต้อง intervene intervene ก็คือเราก็ต้องเข้าไปช่วย ก็คือเขาก็จะมีที่อังกฤษถ้าเด็กคนไหนเป็นเด็กเด็กที่ว่าต้องการความช่วยในการสอนพิเศษเพิ่ม เขาจะให้เริ่มเข้าเรียนก่อน เขาจะให้ฟรี สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ฟรี สิบห้า ชั่วโมงตอนสองขวบ ก็เลยเขาก็จะให้ฟรีมา สิบห้า ชั่วโมง เพราะว่าฟรีฟรีตรงนั้นคือเขาจะได้มีการ interaction จากคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ แล้วพวกคุณครูก็จะมีครูสอนพิเศษมาแนะนำให้ใช้วิธีการสอน อย่างลูกของครูบอกใช้วิธีการเล่น blow แล้วก็มีแบบใช้กระบอกไอ้ไอ้ละเข้าไปนะคะก็ถ้าเราที่เมืองไทยนะคะครูอิจฉามากๆเลยรู้ไหมว่าเมืองเมืองบ้านเมืองเรามีอะไรที่มันมันไม่ต้องใช้พลาสติกไม่ต้องใช้อะไรนะคะ อย่างสมัยเด็กๆ คุณครูใช้การทำ bubble นะคะ แล้วมีเราก็จะมาเป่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 าคุณครูใช้น้ำยาล้างจานนะคะ นี่คือสำหรับเด็กที่เขารู้ว่าเขาไม่ควรดื่มนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้แล้วก็เอาออกมาแล้วเราก็เรื่องนี้บางครั้งคุณครูดังนี้แล้วเป่าแล้วก็มันจะเป็น bubble ออกมานะคะ เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็น bubble bubble ภาษาไทยว่าอะไรเนาะคราวนี้คุณครูติดแล้ว ก็เรียก bubble แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอานี้มาให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เราก็ใช้อันนี้คือเห็นไหมคะ มันก็จะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่า bubble มันก็จะช่วยให้เด็ก เขาอยากเป่า บริหารตรงนี้ของเขานะคะบริหารตรงกล้ามเนื้อตรงแถวช่องปากของเขานะคะ จะให้เขาดีออกมาคุณครูใช้วิธีเทคนิคการทำเองนะคะ การทำเองคือใช้น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็บอกลูกเราถ้าลูกเราไม่ไม่ไม่ถ้าลูกเรารู้ว่าไม่ควรดื่มอะไรแล้วเขาก็จะไม่ดื่มนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าเป็น soap water แล้วก็ใช้ก้านเอก้าน ก้านก้านมะละกอค่ะ สมัยเด็กๆคุณครูใช้ คุณพ่อให้กระบอกไม้ไผ่กับก้านมะละกอค่ะ แล้วก็น้ำยาแล้วครูก็ใส่ลงไปแล้วครูก็จับมาแล้วก็ อะไรของครูไปประมาณนี้นะคะ ก็มันก็จะเป็น อันนี้ใช้อย่างหนึ่งด้วยด้วยนะคะสำหรับเด็กที่เพื่อที่จะให้เด็กรู้จักการผ่อนคลายและการ การไม่โกรธง่ายนะคะ นี่วิอีกวิธีหนึ่งนะคะครูแซวแทรกเข้ามาให้ฟังนะคะ มันจะทำให้เขา relax นะคะ และเขารู้สึกการ calm นะคะ ก็ คุณครูชอบเด็กเด็กที่โรงเรียนชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะมาสอนว่า เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าคุณจะมาสอนสอนมาอธิบายว่าแค่อันนี้อันเดียวนะคะ แค่ bubble อันเดียวเราสอนเด็กได้รอบด้านนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนให้อาทิตย์หน้านะคะ จะได้รู้กันมาสอนมามาบอกวิธีนะคะไม่สอนค่ะ ไม่สอนคุณพ่อคุณแม่แนะนำนะคะ ไม่สอนผู้ปกครองหรือคุณครูคุณครูแนะนำนะคะ แนะนำให้รู้ว่า การใช้แค่หนึ่งอันก็สอนเด็กได้รอบด้านนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเราเก็บนี้ไว้ก่อน จะได้มาจะได้มาเล่นต่อกันแบบนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ก็แล้วก็ใช้สีผสมอาหารอย่างคุณครูบอกนะคะ ถ้าใครไม่มี แต่ที่แน่ๆคือ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราหาได้ในบ้านของเรา อย่าไปซื้อนะคะ มันเสียเงินค่ะ อย่าไปซื้อ เพราะว่าคุณครู แล้วโอ้มีอะไรหลายอย่างที่ครูจะมาเล่าบาบาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการเลี้ยงและสอนเชิงบวกของครูนะคะ ก็อย่าไปซื้อนะคะ คุณครูแนะนำไม่ต้องซื้อหาอะไรก็ได้ นี่คือวิธีอีกวิธีวิธีนี่คือการ blow bubble นะคะ แล้วก็แล้วการ ร้องเพลงที่มีการทำเสียงสัตว์นะคะ อย่างที่ที่ที่อังกฤษก็จะเป็น McDonald Farm McDonald Farm เพลงนี้จะจะให้การเรียกว่าถ้าเป็น sheep มันจะเสียงกับแบบถ้าจะเสียงเออ้อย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 เห็นไหมแค่ปากเขาจะเปลี่ยนแล้วอ้อยอ้อยหรือว่าเป็น sheep เขาก็แบบเห็นไหมคะมันเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเห็นไหมคะเขาจะลิ้นแล้วปากเขาจะเปลี่ยนเกี่ยวกัน เขานี่นี่ครูไม่ได้มานั่งมโนเองนะคะ ที่ <laughs> คุณครูได้ไปฝึกมาแล้วนะคะ จากจากคนที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าลูกคุณครูพูดช้าคุณครูก็คุณครูฝึกก่อนที่คุณครู จะจบ ปวชระดับศึกษาแล้วก็ การศึกษาและการเลี้ยงดูเด็กนะคะ คุณครูได้ไปทางโรงเรียนเขาได้จ้างครูมาครูของของที่เขาครูเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ มาอบรมนักเรียนก่อนเรียนจบ ครูก่อนครูจะจบเขาครูก็ได้มีโอกาสได้อบรมเขา และคุณครูก็ได้อบรมอีกครั้งตอนคุณครูมีลูกนะคะ แล้วก็คุณครูก็ได้อบรมอีกครั้งตอนที่ทางโรงเรียนทาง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 ที่ทำงานเขาส่งไป คุณครูก็เลยได้อบรมสามรอบเลยค่ะ กับคุณครูจะวางลิงก์ให้นะคะเขาเรียก Talkado Listen เว็บนี้นะคะ ถ้าคนที่อยู่อังกฤษนะคะ เข้าไปติดตามนะคะ ใครที่มีลูกนะคะ ที่ต้องการเนี่ยเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสอนภาษาสอนอะไรเกี่ยวกับเด็ก early year นะคะ เด็กปฐมวัยนะคะ และคุณครูก็ได้มีลิงก์ที่มันคล้ายๆกันนะคะ เป็นภาษาไทย ครูเจอคุณครูหาให้โรงเรียนที่คุณครูทำทำทำ volunteer ทำอาสาสมัครอยู่คุณหาเจอ แล้วคุณครูแชร์ให้เขา เพราะว่าเขามีเด็กที่มีปัญหาในการพูดอยู่ และทุกอย่างใช้ทุกวิถีทางทุกทุก opportunity ทุก ห้านาทีของเราให้มีค่าสำหรับลูกเราเราจะไม่ไปไปแบบไปถล่มทลายใส่สมองของเขานะคะ ใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ตื่นขึ้นมาแปรงฟันค่ะ แปรงฟันก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ให้เขาฝึกยิ้มต่อกระจกหรือไม่ทำตาทำหน้าทำตาหรือไม่ทำปากแบบให้เขาเล่นกับกระจก นั่นก็ช่วยให้เขาบริหารปากเขาแล้วใช่ไหมคะ แค่แปรงฟันนะคะ เรายังยังวิธีฝึกได้เลยเห็นไหมคะ แล้วเราก็ร้องเพลงไปด้วยก็ได้พอตอนล้างมืออะไรอย่างนี้แล้วก็ร้องเพลง แต่คุณครูใช้คุณครูใช้ทุกวิธีทางใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะ แล้วเวลาอาบน้ำเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับสอนลูกเกี่ยวกับภาษานะคะเขาบอกนะคะ วิจัยเขาบอกมานะคะครูก็ก็คุณครูสอนไม่เมื่อตอนเมื่อก่อนก่อนที่เขาจะเข้าเรียนประถมนะคะ ลูกครูพูดภาษาไทยได้เยอะกว่านี้อยู่นะคะ และและตอนพ่อเขาได้ไปเมืองไทยด้วยเขาก็เลยได้สัมผัสแล้วเขาพูดกับคุณแม่เขาไม่อยากพูดภาษาไทยเขาบอกว่าคุณแม่พูดภาษาอังกฤษได้แล้ว คุณแม่ไม่จำเป็นต้องหนูไม่จำเป็นต้องพูดภาษาไทยด้วย คุณแม่ก็เลย คุณแม่ก็เลย ก็มันต้องควบคุณครูเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกแบบอะไรนะเคารพสิทธิ์ของเขา ถ้าเขาไม่คุณครูก็ไม่ force นะคะ คุณครูก็จะไม่ไปดันทุลังให้เขามาเรียนภาษาไทย ถ้าเขายังไม่พร้อม และถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ คุณครูก็พร้อมที่จะสอนค่ะ เพราะตอนนี้เขาเรียนสองภาษาแล้ว เขาเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยคือภาษาที่สามของเขานะคะ มันก็เยอะสำหรับหัวสมองน้อยๆของเขานะ คุณครูจะไม่ไปไปไปกดดันลูก คุณครูชอบเรียนให้ลูกมีความสุขในการเรียนรู้ คุณครูจะเพิ่มมันนั้น โอเคนะคะแล้วจะจะจะสอนจะไม่ได้บอกอีกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่อาบอาบตอนตอนอาบน้ำให้ลูกนะคะ เราร้องเพลงเขาร้องเพลงค่ะ nursery rhyme นะคะ nursery rhyme ก็คือเพลงเพลงอนุบาล ตอนนั้นครูร้องเพลงมันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่เห็นไหมคะ มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่เต่าเอ้ยเต่านะคะ ปากเขาก็จะขยับกับเรานะคะ สองเดือน ลูกของคุณครูแต่คุณครูไปไขตรงหนึ่งของเขานะคะ เขาพูดคำว่าน้ำแล้วคุณครูบอกว่า ใช่ลูกน้ำแล้วรู้ไหมเขามีความสุขมาก เขาสามารถสื่อสารกับคุณครูได้ เขามีความสุขมาก หลังจากนั้นเขาก็พูดทั้งไทยและอังกฤษ ตอนนั้นเขาสองขวบนะคะ เขาก็พูดปนกันเลย แต่คุณครูก็รู้เรื่องเพราะเขาพูดสองภาษาตรงตรงกันมาเลย แล้วคำเขาไปปิดกั้นตรงที่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าภาษาไหนฉันต้องพูดนะคะ เอาภาษาแรก ๆ ให้มันแน่นก่อนนะคะ กับลูกเรานะคะ แนะนำนะคะเขาก็ครูครูให้ให้คลิปลิงก์ไว้ไปอ่านเพิ่มอะไรเพิ่มเติมกันนะคะ แล้วอีกวิธีหนึ่งคือว่ากล่องนะคะ กล่องภาษาของเรา ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรพิเศษของครูก็นี่ไงคะกระติบข้าวเลยค่ะ กระติบข้าวของคุณครูนะคะ คุณครูใส่ลงไปนะคะ มีหมีมมหมีหรือว่าภาษาอังกฤษก็ b b bear เห็นไหมคะ แล้วก็ monkey มม monkey เห็นไหมคะ ลิงบ้านเรานะคะ ลูกครูรู้จักคำว่าลิงตั้งแต่สองขวบชอบมากเลย แล้วก็ shell นะคะ shell ก็หอยเปลือกหอยนะคะ เปลือกหอยนะคะ แล้วก็ dog หมานะคะ แล้วก็ cat แมว เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าในที่เป็นสองประโยคก็คืออันนี้เป็นสองประโยคสองพยัญพยัญพยัญชนะหรือเปล่าเขาเรียกสองพยางค์หรือเปล่าคะเขาเรียกครูก็จะไม่ค่อยได้นะคะ ขออภัยถ้าคุณครูผิดก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าคุณครูอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วคุณครูก็ไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยนะคะ แต่คุณครูก็พยายามอยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ถ้าคุณครูพูดภาษาใดภาษาหนึ่งแล้วอีกภาษาหนึ่งก็จะหลับ คุณครูตอนนี้คุณครูกำลังจะสอบภาษาอังกฤษ คุณครูก็ต้องลดภาษาไทยลง เพราะไม่งั้นมันจะไปตีกันที่ห้องสอบแล้วคุณครูจะสอบไม่ผ่านนะคะ ตกมาตกมาหลายรอบค่ะ ระดับนี้ตกแล้วหนึ่งรอบค่ะ <laughs> รอบนี้ก็คงจะเป็นรอบที่สองนะคะ ดูดูแล้วดูแล้วอ่านช้ามากเลย เขาให้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง <laughs> ไม่ไปตรงนั้นนะคะครูก็ออกนอกเรื่องแล้ว โอเค แล้วก็อย่างนี้นะคะ กับลูกเราใช่ไหมคะ แล้วก็โชว์เขานะคะ หมีนะคะ ภาษาไทยหมีใช่ไหมคะก็มมหมีอย่างนี้นะคะ ใช้มือด้วยนะคะมมหมีนะคะลองใช้เหมือน phonics เลยนะคะ แล้วก็หมาใช่ไหมคะมมมหมานะคะ แล้วก็แบบมมหมาไม่ใช่มอาหมานะคะ เพราะว่าเขายังฝึกพูดอยู่นะคะ เขายังพูดหลายประโยคหลายหลาย syllable ไม่ได้นะคะ หลายหลายพยางค์ใช่ไหมคะ โอ้ syllable นะคะ ทีนี้เขาเรียกคืออย่างสองสองสอง อย่างเช่นเปลือกหอยนะคะมันสอง syllable นะคะสอง syllables ก็คือ เปลือกหอยเราก็ทำอย่างนี้นะถ้าเขาเริ่มได้หนึ่งคำแล้วนะคะเราค่อยมาเริ่มสอง นะคะอย่าง monkey ก็ลิงนะคะภาษาไทยก็ลิงก็ง่ายๆแล้วก็ใส่อะไรที่มันเป็นหนึ่งหนึ่งที่เขาต้องออกเสียงแค่หนึ่งอย่างนะคะตอนเราเริ่มนะคะเริ่มสอนใหม่ๆเราจะไม่ไปเริ่มไปแต่พอเขาเริ่มได้แล้วเราก็มาต่อให้เขาค่ะ สองเป็นสองอันที่ออกเสียงเป็นสองอย่างคือ เปลือกหอย แล้วก็เก็บออกมาแล้วก็เราจะใส่ห้าอันลงไปนะคะอย่างที่ครูเคยบอกไว้ใช่ไหมคะคลิป อี พี ที่แล้วว่าห้านาทีพออย่าเกินนั้นเขาเบื่อเขาจะไม่สนุกแล้วเขาจะไม่ชอบแล้วคุณจะไม่สามารถทำได้ครั้งต่อไปนะคะ monkey monkey ครูจะทำอย่างนี้นะคะกับเด็กที่เขามีปัญหาด้านพูดที่ที่ที่ทำงานของคุณครูนะคะก็ ก็มาแชร์แค่นี้นะคะมีเทคนิคหลายอย่างใช้ ชีวิตประจำวันให้มีประโยชน์แม้แต่การไปเดินนะคะอย่างถ้าเราเดินข้ามถนน ลูกเราฟังแล้วจะหนูได้ยินเสียงอะไรเราก็พูดไปนะคะถ้าเกิดว่าเราใกล้เราใกล้รถบัสแล้วก็รถบัสบัสแล้วเสียงเสียงบึ้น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 เห็นไหมคะเขาต้องทำปากอย่างนี้แล้วบึ้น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 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นั่นก็ช่วยให้เขาออกเสียงแล้วก็ช่วยให้เขาบริหารตรงปากเห็นไหมคะหรือไม่เราเจอนกเฮ้ยนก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  นกนกมันเป็นเสียงยังไงอย่างที่อย่างที่อังกฤษของเขาก็จะมีทวิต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 เห็นไหมคะทวิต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 เขาไม่จำเป็นต้องพูดออกมาแล้วฉันต้องการจะไป I want to go to see side เราไม่จำเป็นต้องไปหวังตรงนั้นนะคะ หวังได้แต่อย่าคาดหวังแต่ไม่ได้นะคะที่คุณครูว่าพูดไว้ที่อีกทีก่อนหวังได้แต่อย่าคาดหวังนะคะเราพยายามช่วยเขา เก็บวันละนิดวันละหน่อยของ happy ของความสุขที่เขา เริ่มพัฒนานะคะ เราเรา celebrate ทุกครั้งที่เขาพัฒนาด้วยสติกเกอร์นะคะใช้สติกเกอร์นะคะแล้วก็เป็นชาร์ตให้เขาทุกครั้งที่เขาออกเสียงได้เคลียร์ขึ้นเราให้สติกเกอร์เขาไปค่ะพอสติกเกอร์จบเราต้องดูด้วยนะคะว่าคุณจะให้รางวัลอะไรลูกของคุณหรือนักเรียนของคุณนะคะ อะไรที่แบบมันไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่เราบางครั้งครูก็ใช้แบบเป็นสติกเกอร์แล้วพอจบแล้วให้ certificate ให้รางวัลให้เป็นไอ เออีกแล้วโทษค่ะให้เป็นเรียกอะไร certificate award ภาษาไทย ไปประกาศไปประกาศของความสำเร็จนะคะพอได้หนึ่งเทอมอย่างนี้ประมาณเราจะอาจจะ aim ไว้หนึ่งเทอมหรือว่า aim ไว้ถ้าเขาได้แล้วก็ไปอู้เดี๋ยวเลี้ยงไอติมนะลูกอะไรอย่างนี้ก็ ยังได้อยู่นะเราเราเรา เรายังใช้ การให้รางวัลได้ดีนะคะคุณครูให้รางวัลลูกตั้งแต่ฝึกเข้าห้องน้ำฝึกใส่เสื้อผ้าเองครูจะให้รางวัลตลอดแต่ตอนนี้ลดแล้วค่ะเพราะว่า คุณครูต้องการให้เขารู้ว่า คุณจะพูดเรื่องรางวัลทีหลังนะคะพอแล้วนะคะเอาตอนนี้เราเรื่องภาษาเรื่องเรื่องฝึกภาษาลูกนะคะก็จำได้ไหมคะ กล่องนะคะแบบกล่องนะคะ แล้วก็ เวลา อาบน้ำหรือทานข้าวอะไรก็ตามที่สามารถให้เขาฝึกออกเสียง ฝึกพูด หรือแม้แต่ช้อนเรากินข้าวเราก็บอกช้อนช้อนอะไรนี่แล้วเราก็พูดร้องเพลงพยายามหาเพลงที่มันมีทำให้เขาออกเสียงนะคะ ออกเสียงหรือการพูด คุณครูให้คีย์แบ็กข้างล่างสำหรับการ exercise mouth นะคะสำหรับให้เขาแบบขยับมาสู่แถวๆนี้กล้ามเนื้อแถวๆนี้ของเขานะคะ คุณครูมี อี พี ข้างล่างไว้ให้ดู แล้วก็คุณครูก็ให้ลิงก์ต่างๆ เกี่ยวกับคุณครูได้ลิงก์มาเยอะอยู่นะคะ คุณครูได้ไปอ่านเจอหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกเชิงบวกนะคะ จากจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะคะ คุณครูไม่ เพราะบางเว็บไซต์เราเราไม่แน่ใจเราคุณครูไม่ เพราะคุณครูได้สอนมาแล้วสอนจากมหาลัยแล้วว่าเว็บไซต์เราต้องต้องให้แน่ใจว่าเว็บไซต์ที่เราตอบที่เราไปดูมันเป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนของคุณครูคุณครูแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะ ประสบการณ์ที่คุณครูทำแล้วได้ผล คุณครูแล้วคุณครูก็มีการอบรมด้วย คุณครูไม่ได้มานั่งมโนนะคะ คุณครูไม่ได้มานั่งสุ่มสี่สุ่มห้าลงลงผิดลงถูกคุณครูไม่มีมีคนผู้เชี่ยวชาญได้มาแนะนำให้คุณครูทำแล้วนะคะ และคุณครูก็ทำได้ผลคุณครูเลยก็เลยมาแชร์ต่อนะคะ แค่นี้นะคะ คุณครูหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้หลาย ๆ คนนะคะที่ที่และคุณครูที่คุณครูบอกว่าเราเอาไปเปรียบเปลี่ยนเป็นการสอนภาษาให้ลูกได้ก็ไปเปลี่ยนได้นะคะ คุณครูก็ทำนะคะ บางครั้งคุณครูทำกับข้าวทำอะไรครูโอ้ภาษาไทยว่าอะไรอะไรอย่างนี้ ก็บางครั้งเขาก็มาตอบกลับคุณครูว่า แล้วภาษาฝรั่งเศสว่าอะไรคุณแม่เพราะตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วเขาเขาเขาเป็นเด็กที่กล้าพูดกล้าแสดงสำหรับคุณแม่นะคะกล้าเถียงด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเลี้ยงลูกเราแบบนั้นนะคะ เราก็ต้องยอมรับว่าลูกเราจะมีการ คำตั้งคำถามกับกับเรา เพราะเขาเป็นเด็กที่คิดและ <laughs> วิเคราะห์ตลอดเวลาเหมือนกันกับเรานะคะ โอเคนะคะทุกคน หวังว่าคงจะพอช่วยได้นะคะ <laughs> โอเคสองรอบแล้ว คุณนายก็ไม่ไปสักที ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนเอาเจอเจอกันสำหรับการเลี้ยงลูกเชิงบวก อี พี หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ เลี้ยงเชิงบวกแล้วจะทำให้คุณมีความสุข เพราะว่าผลลัพธ์จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าคุณจะสบายใจและสุขใจที่ได้ใช้การ การสอนที่แบบไม่ ไม่เป็นการสอน คุณครูคือบอกยังไงคะ การสอนผ่านการเล่นค่ะ คุณครูเป็นอะไรที่ใช้การเล่นมากมากเลยการเล่นเป็น หน้าต่างแห่งความรู้ของเด็กเลยนะคะ มันเป็นอะไรการเล่นคือการเล่น การเล่นคือการเรียนนะคะ ฟังไว้นะคะ การเล่นคือการเรียนสำหรับเด็กนะคะ เด็กถ้าเขาสนุกเขาจะรับรู้แล้วก็มันจะจดจำเป็นอะไรที่น่าจดจำไม่น่ากลัวค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องราว เลี้ยงดูพวกเขา จากมือของเรา ด้วยสิ่งดีๆ เด็กน้อยๆในครอบครั ของเรานี้ ก็จะมีจิตใจ ที่งดงามเป็นไปตาม สีสัน ที่เรา